สวัสดีครับสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษนะอยู่กับผมนาซัง NTK EntertainMate นะครับใน Superdimension Neptune vs Sega Hard Girls นะครับผมเราจะมาต่อกันเลยนะ ตอนนี้คนหลายคนสังเกตใช่ไหมสังเกตแต่ต้นเลย True End ใช่แล้วครับเราได้เล่นจบแบบ True End นั่นเองนะ แต่ยังไม่จบตอนนี้รออีกอนาคตครับผม เราตรงไหนนะ น่าจะตรงนี้ครับ คือเรื่อง ของตอนที่แล้วนะครับก็คือประมาณว่าเพื่อนผมมีแปลผิดไปบ้างเลยคือประมาณเหมือนเขาจะไปเช็คในการเวลานี้ให้มากขึ้นก่อนนะครับก่อนที่จะไปตัดสินว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะเอารวมแบบน่าจะ เหมือนเดิมกับที่ผ่านมานะเหมือนเดิมยังไงเราจะมาดูกันครับ จะมารับ quest ก่อน ใช่เปล่าวะ คือผมจำไม่ค่อยได้ครับว่าเราถึงตรงไหนแล้ว ใช่ตรงนี้เหรอ ผมขอเช็คก่อนครับ ผมจำ save ไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ขอไปไม่ใช่ต้องสิโอเค โหลดครับ เดี๋ยวผมขอเช็คในคอมแป๊บนึงนะ โอเคครับ save นี้จะถูกต้องแล้ว นะ ถูกต้องแล้วจริงเหรอ แป๊บนึงนะผมรู้สึกสงสัยเฉย โอเคน่าจะใช่แล้วแหละ ตรงนี้นะครับแล้วเราจะไปรับ quest กัน ไปหา Dreamcast
目的地は決まったわね。
ここに決まりね。
ก็ตอนนี้รู้สึกผมว่าผมจะบอกอย่างนึงคือตรงที่หลายคนได้สังเกตแล้วว่าถ้าเป็นคลิปในคอมพิวเตอร์นะครับผมอาจจะไม่เตรียมข้อมูลอะไรต่างๆมาเล่าแต่ว่าบนเพจวิต้านี่ผมอาจจะไม่ได้เตรียมสักเท่าไหร่นะ คาดเดาว่าต้องไปทางนี้ครับ ตรงนู้นปะ อ๋อตรงนี้ไง
はい、これで大丈夫ですよ。
โอเคตอนนี้โอเคขึ้น อาการดีขึ้นยังล่ะ
ありがとう。
ขอบคุณนะ
いいえ、大事にしてあげてくださいね。
ไม่เป็นไรหรอก อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยล่ะ
うん、それじゃ。
ฉันจะดูแลตัวเองงั้นไปก่อนนะ
次はと。
แล้วใครเป็นคนต่อไปกันนะ
ドリームキャスト、
อ๋อดีมเคส
こんなところで何してるの？
มาทำอะไรที่นี่เหรอ
ああ、セガミさ。
อ๋อเซกามินี่
何をって見ての通りですよ。見ての通り、女性の年端もいかない少年に声をかける事案が発生。
เธอเนี่ยรู้สึกเหมือนจะไม่มีเพื่อนในอายุเท่าๆกันเลยนะ
性別が逆ならありえそうな話ね。
ฉันคิดว่าเธอคงไม่อยากตอบคำถามนั้นหรอกนะเนฟ
嫌な世の中になったもんだよ、まったく。
เอาน่า
で、実際のところは？
แล้วกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
私のハードの修理をしていたんです。
ฉันกำลังดูแลเรื่องฮาร์ดแวร์ให้น่ะ
発売から結構経ちますから、ガタが来てる人が多いみたいで。
ฮาร์ดแวร์ของฉัน มัน แล้วก็พยายามช่วยเหลือปัญหาของผู้คนนะนะ
君が自分の手で？
เว้ยแต่งั้นก็งานหนักก็สิ
ものす、いえ、
ไม่ขนาดนั้นแล้วนะ
そうとは言いません。そもそも出荷数が大したことないですから。
อะไรเนี่ย
あ、そうなの？
พวกเราแค่ซื้อ unit นิดหน่อยนะงั้นเหรอ
これはコメントに困るね。
เป็นอะไรที่ดู
新曲として笑い飛ばしてあげればいいのかな。
น่าอายนิดหน่อยหรือเปล่ามั้ง
違うよ。
ไม่ซะหน่อยนะ
この時代の人口が減ってるから必然的に出荷数も減ってるだけで。そうだよね。ね。
คืออันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจในการบทพูดสักเท่าไหร่มันเหมือนออกแนวเชิงซอฟต์แวร์
そうです。その通りなんです。には絶対の自信がありますし、平和な時代であればもっともっと爆発的に普及。本当に時代さえ合っている。
เอาประมาณเหมือนช่วยเหลือคนอยู่แล้วกันนะ
キャストの顔に血の涙が見える気がするよ。
ประมาณว่าผมคิดว่าที่ช่วยเมื่อกี้ครับ น่าจะหมายถึงชื่ออ้วยพวกอุปกรณ์พวกเกมคอนโซลอะไรแบบนี้โดย Dreamcast และเสียสละบางส่วนของตัวเองที่เหมือนเป็นเครื่องคอนโซลแบรนด์เองนะครับผม
まあでもセハガール自らネプコも見習ったら。
ทำไมไม่ลองทำอย่างนี้บ้างล่ะเน็บ
前向きに善処します。かっこヘッドライトをそらしつつ。
むしろ皆さんの方こそ何を？うずめさんには会えたんですか？
แล้วเป็นไงบ้างล่ะคุยกับอุซุเมะยัง
うん、
เออแน่นอน
会ってるよ。もう喧嘩はしないって約束させてきたよ。
ฉันทำให้เธอ อุซุเมะต้อง เรื่องงานนะสัญญาแล้วล่ะว่าจะไม่สู้กันอีก
本当ですか？
จริงเหรอเนี่ย
あの戦闘狂いのうずめさんが
ฉันไม่อยากเชื่อเลยแฮะ ว่าเธอทำได้เนี่ย
信じられません。さらっと話を盛るんじゃないの。
ใจเย็นก่อนนะ ถึงเราจะพูดอย่างไงก็เถอะ
体が治るまでは向こうから手を出すんじゃないって。
แต่สิ่งที่อุซุเมะบอกก็คือเขาจะไม่ต่อสู้จนกว่าเขาจะฟื้นตัวเสร็จอะนะเพราะงั้นฟื้นตัวเสร็จก็น่าจะมาแหละ
そうですか。それならしばらくは
อย่างนี้นี่เอง
本来の仕事に集中できますね。
งั้นระหว่างนี้ฉันก็สามารถมุ่งเน้นไปที่งานของฉันได้สินะ
戦いが続くとどうしてもおろそかになってしまいますから。
ฉันไม่อยากให้การต่อสู้นี้มันปั่นป่วนฉันเหมือนกันแหละ
こう言ったらなんだけど、ずいぶんあっさりと信じるのね。
แต่ก่อนหน้านี้เธอเองไม่เองบอกว่าจะไม่เชื่อพวกเราไม่ใช่เหรอ
梅さんは戦いに関しては正々堂々としてますから。
ก็ ถ้าพวกเธอไม่ได้รู้จักอุซุเมะมาก่อนฉันก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกนะ
さすがは女神、敵対してる相手からの信頼も半端ないね。もっともそれ以外のとこではおバカさんですし、人の話は聞かないし、
แต่อย่างนั้นฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวข้องกับอุซุเมะเหมือนกันนะ
乱暴だし無謀だし黙っているんですけど、さすがは女神だね。安全と信頼の女神クオリティ。うずめさんの怪我が治ったら、その時が最終決着になるかもしれませんね。
แสดงว่าฉันต้องเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายตอนที่อุซุเมะฟื้นตัวเสร็จสินะ
まだそんなことを。もう戦わないって約束でしょ。
ทำไมถึงยังคิด จะต่อสู้อีกล่ะก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องต่อสู้อ่ะ
しばらく戦わないと言っただけです。
ถึงจะพูดอย่างนั้น
うずめさんの方から仕掛けてくるなら
แต่ถ้าเกิดอุซุเมะพยายามจะสู้ต่อแล้วก็ฉันก็
逃げるわけにはいきません。
จะยั้งมือไว้ไม่ได้หรอกนะ
なくてもこの世界もそろそろ限界ですから。
ฉันไม่อยากให้โลกนี้มันจบลงนะ
だからそれは女神のせいじゃなくて。
แต่อย่างนั้นก็ไม่ใช่ว่าต้องจัดการเทพธิดาซะหน่อย
どうしても止めるというなら、その時はもう一度皆さんと戦わなくてはいけません。
อย่างนั้นถ้าเกิดพวกเธอมาขัดขวางแล้วก็คนต้องสู้กันอีกรอบอะนะ
前は遅れを取りましたが、次は私も。
โชคหน้าเอ้ยไม่ใช่โชคหน้า <laughs> คราวหน้าไม่โชคดีอย่างนี้แน่
そんな怖い顔で睨まなくても。
แน่ใจเลย
そこまでよ、女神。それじゃあ私たち観光の途中だから。
งั้นไว้ค่อยเจอกันอีกทีแล้วกันเราไปก่อนนะ
ああ、観光ですか。
นั่นสินะไว้เจอกัน
話して。
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
私はまだ言いたいことが。
ฉันมีอย่างอื่นที่ต้องพูดอีกนะ
ネプコ、お願い。
เดี๋ยวก็ มุ่งหน้าไปเลย
はいはい。
ได้เลย
ちょっと。よくわからない人たちですね。
เดี๋ยวสิ พวกนี้เป็นอะไรกันนะ มีอะไรมาเพียบเลยครับ โอ้โหซูชิซูชิ ชิปากหัว <laughs> ตอนนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว
元の時代に戻るわよ。
อ่ะมาครับ ส่งของ Dreamcast ส่วนนี้ก็จะโดน God Eater กินไปนะครับผม โดนกินไปเยอะเลย ไม่ใช่ God Eater สิ Time Eater จำผิด ตรงนี้ครับ แล้วก็เพิ่มอะไรให้มันสักอย่างหนึ่ง เอาเป็น อันนี้ก็ได้ คือผมมีอะไรจะทำกับมันอยู่แล้ว จงใจ
ただいま、ヒストワール。
พวกเรากลับมาแล้วพี่ต่อ
おかえりなさい。今回もお疲れ様でした。これで全部よね、行けるところは。
ยินดีต้อนรับกลับนะทุกคน ดูเหมือนว่าพวกเราไปทุกกาลเวลามาแล้วนะ
すべての時代、すべての時間の歴史は観測されました。
แน่นอนว่าตอนนี้ประวัติศาสตร์หลายๆส่วนที่หายไปเริ่มกลับมาแล้ว
これで当面、歴史が消失する心配はありません。当面ってことは、少しはのんびりできるのかな。
เราไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะ แสดงว่าตอนนี้เราพักได้แล้วสินะ
できるわけないでしょ。
ไม่มีทางหรอก
まだ最後に大仕事が残ってるんだから。わかってるって言ってみただけだよ。
เรายังมีงานใหญ่ที่ต้องไปทำ ฉันรู้แล้วนะ ฉันแค่พูดล้อเล่นเฉยๆ
でも、だいぶ全身にガタが来てる気がする。
ฉันไม่แน่ใจว่าร่างกายฉันจะไหวหรือเปล่านะ
ネプテューヌさん、実際の働きはともかく、とんでもない走行距離になっていますよね。そうだよ。みんなして私を酷使しすぎ。このままじゃあっという間に引退コースだよ。終わったら全身メンテしてもらわなきゃ。
ต้องการการรีวิวเครื่องยนต์เหรอเนี่ย
そりゃもう全パーツバラバラにして徹底的にやってあげるわよ。全パーツ。
เหมือนไอ้จานต้องการจะถอดทีละส่วน
私
ส่วน
ネジ一本まで残らず愛ちゃんに愛撫されちゃうんだね。
อย่าลืมอ่อนโยนกับฉันด้วยนะ
ふざけんのはいいけど、そういう路線はやめときなさい。
ให้ตายเหอะนี่มันมอเตอร์ไซค์ฉันนะเน็บ
ダメか。新境地開拓の試みは失敗に終わった。
โอ้โหทำอะไรที่เหมือนแบบให้แฟนๆคนดูเขาชอบหน่อยสิ
浮かない表情ですね、セガミさん。
คนดูไม่ค่อยมีความสุขเลยนะเซกามิ
え？うん、そんなことないよ。
เออ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
ひょっとして緊張してる？
เธอคิดอะไรอยู่หรือเปล่า
珍しいね。あ、今の愛ちゃんとの漫才じみたトークはセガミンの緊張をほぐすためのものだったんだよ。
นั่นสินะ ไม่น่ามีอะไรที่ทำให้เธอคิดมากเลยนะ
様にとってつけたこと言わない。
อย่างไรก็ตามช่วยเงียบสักพักหนึ่งได้ไหมเนี่ย
大丈夫。少しだけ
ไม่ต้องห่วงฉันหรอก
なんかモヤモヤしてるけど、
ฉันแค่รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยนะ
ひとまず片をつけてからだよ。
แต่ก่อนแรกเลยเราต้องไปจัดการงานให้เสร็จ
そう。
เออนั่นสินะ
じゃあ少し落ち着いたらやりましょうか。
พร้อมแล้วสินะ งั้นลุยกันเลย
うん。
เออ
今度こそ倒すよ。歴史を変えるものを。
คราวหน้าที่เราเจอ Time Eater เราจัดการมันแน่
セガミ、
เซกามิ
準備はいいわね。
พร้อมแล้วสินะ
もちろんだよ。
แน่นอน
今度こそ絶対やっつける。
นี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย
微力ながら私も助勢する。
จะเราช่วยให้มาในสุดแล้วกัน
悪い子には。
รู้สึกตัวนี้เราจะไปสอนที่เราเคยให้ดูไปแล้วนะครับผม
さすがに気合い入れていこうかな。
แล้วนั่นก็คือ หน้าที่ของเรา
私の番ね。
ที่จะต้องยอมให้มันฆ่าเราเองนะ
もう私の番。
ถ้าผมจำไม่ผิดต้องยอมให้มันฆ่าครับ
どうする？さて、どうしたものかしら。私に任せて。
มาตีสิ
いいところで回ってきたかも。
ถ้าจะเป็น defense mode อย่างนี้มันจะตีเราเข้าเหรอ เออมันจะตีเข้านิดเดียวไง
当たれー。アタック。
ตีให้มันเกิน defense มาหน่อยครับ ให้มันได้เป็นโหมดป้องกันปลดจากโหมดป้องกันก่อน
ようやく私の出番。ドッカーン。私の番ね。はい、食らいなさい。
โอเคตีมา
よーし、やるよ。
ตีเบาจังวะ ดูเหมือนผมน่าจะถอดของมาก่อนน่าจะดี
もう私の番。よっこいしょー。
มาอยู่รวมๆกันดีกว่า
ところで回ってきたかも。ネズアタック。私の番ね。
รวมๆกันไว้ครับ
そこそこ。
ตีมา
よーし、
เอาให้มันทีเดียวสิ
やるよ。えいえい、アタック。どうするどうする。ネズアタック。ジェスト。
โอเค
いつでもいけるわ。
อย่างนั้นแหละ
はい、もらった。
ตีเข้ามา เป็นมาโซแป๊บ
よっこいしょ。私の番ね。もらった。
คือเราสามารถสู้คอนอีเตอร์แล้วทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้ครับเพื่อ reset ทุกอย่างเพื่อให้เราไปทำภารกิจได้ทั้งหมดนั่นเองนะ
来るよ。
เพื่อเป็นทางไปสู่ True Ending
いつでも行けるわ。そこ。もらった。はい、やるわね。私の
ตีให้เข้าคุณหน่อยสิ ให้เข้ามาคนนี้
私の番。
ผมมีการตีพลาด
はい、そこ。どうしよいつでも行けるわ。はあ、
จะตามเราอีกนานเท่าไหร่
食らいなさい、食らいなさい。
ตีมาสักที
もうさて、どうしたものかしらね。
อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว
そこ、もらった。いつでも行けるわ。
ความมาโซนี่มันอะไรกัน
そこ、そこ。
มาตีค่ายมากกว่านี้
こんなところで
อย่างนั้นแหละ
力尽きるなんて。何なのよ、この化け物は。
อะไรเนี่ยจะมอเตอร์ตัวนี้
まだだよ。
ไม่ถ้ายอมแพ้ไม่ได้
私は絶対に諦めないから。
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคมาแล้ว
で、またここ
แล้วพอเรากลับมาที่นี่แล้ว
戻ってこれるのは親切設計で嬉しいけど、一体どうなってるんだろうね。
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย
私が聞きたいわよ、そんなの。
บอกฉันทีสิ
少しスピード上げておかないと。
ยังไงก็ตามเน็บ เราต้องรีบไปแล้ว
なんで
ทำไมเหรอ
慌てなくてもいいんじゃない？そろそろあいつも落ちてくるでしょ。
เธอก็น่าจะรู้นี่เซกามิกำลังจะตกมาจากฟ้าแล้ว
毎回ギリギリでキャッチするのも大変だし。
เหมือนเป็นงี้ทุกรอบแหละ
うん、
เออจริงด้วย
そうだったね。それじゃあ
งั้นเรารีบไปเลย
ランディング予定地点まで飛ばすよ。
นี่นะครับสังเกตว่าบทสนทนาตรงนี้จะเปลี่ยนไปจากตอนที่ผมเคยเล่นใน part ก่อนหน้านี้นะครับผมนะ
さて、ままたイストワールに事情を説明するところからね。
ครับ ดูเหมือนเราต้องอธิบายให้ฮิสโตอารู้สินะ
何回もめんどくさいよね。ショートカット機能とかないのかな。
รู้สึกแย่จังเลยนะ
実装されてたらぜひ使わせてもらいたいわ。
เอาเถอะนะ
あ、お待ちしていました。
เอ๊ะหรือว่าผมเคยมีโชว์แบบฉากนี้ไปแล้วอะผมจำไม่ได้ผมแปลไปก่อนแล้วกัน กำลังรออยู่พอดีเลย
セガミさん、それに
IF เซกามิและเนปจูนสินะ
え？
เฮ้
なんで知ってるの？
คือผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เราอธิบายไปอย่างนั้นนึกซะว่าเล่นเป็นแล้วแล้วกันนะ
なると
<laughs> โอเคครับคือจะบอกว่าตรงนี้ก็ถ้าเกิดถ้าผมลืมใน part ก่อนหน้านี้ ผมจะบอกว่าตรงนี้ก็คือตรงที่แบบว่าพวก เทพศิลาแล้วก็เซกาฮาร์ดช่วยอธิบายให้กับฮิโตอานะครับว่า พวก IF เนี่ยเป็นใครกันแน่นะ เพราะว่าพวกเซกาฮาร์ดกับเทพศิลาเขาจำทุกอย่างได้นั่นเองนะ
元気いっぱい。
โอเค อู้มา save นี้เร็วเหมือนกันนะ เรามาตรงนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอา ไอ้นี่ให้ดูก่อน quest ครับนี่เห็นไหมครับ quest มันจะรีใหม่ๆหมดเลยไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็จะรู้ว่าอยากรู้ว่า quest ไหนเราเผลอพลาดไปถ้าเกิดกลัวลืมนะครับให้มาดูตรงนี้และ mission มันจะมีบอกอันไหนเคยเคลียร์ไปแล้วบ้างนะ โอเค ในกรณีของใครที่มาจะเล่นนะครับแล้วก็ เผื่อถ้าเกิดใครไม่มี PS Vita ครับก็รออนาคตได้เลยครับผมคิดว่า ในปี 2017 นี่แหละหรือไม่ก็ 2018 มันต้องมาแน่ๆครับไอ้ภาคเนี่ยผมว่าพัน อาจจะปลาย 2017 ก็ได้ผมรู้สึกงั้นนะอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม เพราะว่าเขามักจะมาเร็วอยู่แล้วนะใน ของทาง Idea Factory อย่างเขาก่อนผมก็คาดเดาถูกแล้ว นะ ถึงจะไม่ได้ถูกเป๊ะแต่ใกล้เคียงครับก็ในเดือนเดียวกันก็คือเดือนไหนวะจำได้เหมือนถูกแต่จำไม่ได้ว่าตอนนั้นผมคาดเดาว่ายังไง <laughs> ใครไปอ่านในเฟซตอนนั้นน่าจะเก็ตแล้วกันนะครับในตอนที่ผมคาดเดาว่าไอ้ภาคซอมบี้มันมาเมื่อไหร่นะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้จะสั้นไป
必要ないわよ。
ผมจะขอพาไปเจ้านี่หน่อย ตรงนี้
ここに決まりね。
ไม่ได้ไปสนาน
よいしょ。
น่าเสียดายที่เอาตัวละครอื่นมาวิ่งไม่ได้นะครับเนี่ยเอาได้แค่เซกามิแล้วก็ IF นะ
飛ぶわ。
ก็ได้แค่นี้แหละ เราก็ลุยแค่นี้ไปนะฮะ
よいしょ。
ไป โอ้ย อู้ตะ ลื่น
飛ぶわ。よいしょ。
ซึ่งหลังจากนี้ผมขอบอกนะครับว่าคลิปเราถ้าสังเกตตอนนี้อาจจะกลับไปเหมือนกับ ตอนที่ผมเคยแบ่งไว้มาก่อนนะครับคือวันเว้นวันนั่นเองนะคือผมจะบอกว่าไอ้วันเว้นวันเนี่ยผมจะถือว่าเป็นปกติของช่องเราอยู่แล้วนะถ้าใคร อันนี้สังเกตตรงปกคลิปตรงของช่องเรานะครับจะมีเขียนไว้ว่าลงคลิปวันเว้นวันอะไรแบบนี้นะทุกวันเว้นวัน 18.00 น.นะนั่นคือตารางที่ผมก็จะใช้แบบถาวรเลยแต่ตอนที่อัพแบบหลายวันติดกันอันนั้นคือกรณีพิเศษครับแต่ว่าในกรณีนั้นมันทำให้ผมบางทีหายคือหายนานเลยนะเพราะว่าเตรียมคลิปไม่ทัน มันก็เลยคิดว่า
いつまでじっとしてればいいのよ。
กลับไปวันเว้นวันเหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าผมว่างเยอะๆก็จะมาเตรียมหลายๆวันเอ้ยหลายวันต่อกันรัวๆได้คือตอนนี้โปรเจกต์มันไม่ค่อยเยอะไง มันนี้ถามว่ามันน้อยหรอไม่ใช่น้อยนะแต่คือ ผมคิดว่าเรื่อยๆก่อนนะ จะเร่งรีบโปรเจกต์ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากครับเพราะว่าเร่งรีบไม่ได้ ภาค Super Dimension ก็ไม่ได้ด้วยนะ คือมันต้องหาตอน cast คนเดียวแหละ นะ เพราะว่าใช้กล้องแบบนี้โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ขอบ๊ายบายก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะว่า เสียงมันโอเคไหม
待ったわね。
เสียงตรงนี้นะครับก็ ตรงนี้มันให้ตรงกับไอ้นี่ไงตรงขีดตรง สี่เหลี่ยม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
体力満タンだよ。
แล้วอย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้ารู้สึกว่ามันสุดยอดก็กดอย่าลืมกดแชร์แล้วก็ถ้าอยากติดตามแล้วก็กด Subscribe ได้ที่ด้านล่างนี้เลยครับผมนะส่วนสำหรับเราจะมีลิงก์ไปที่เฟซไปที่หรือกด Subscribe ให้ในคลิปวิดีโอแต่ถ้าเกิดไม่ได้ใส่แล้วก็แสดงว่าผมนั้นตอนนั้นขี้เกียจอยู่นะครับผม <laughs> ฮ่า